ครับ สวัสดีครับ วันนี้ปืนยิงปลาช่างเจี๊ยบนะครับ วันนี้จะมาทดสอบปืนยิงปลารุ่น สามพันห้าร้อย นะครับ ราคา สามพันห้าร้อย นะครับ ก็เป็นทรงลักษณะนี้นะครับ เป็นกำคอครับ มีร่องนิ้วนะครับ ไม่มีศูนย์นะครับ เป็นไม้ประดู่ครับ เมื่อเราเราเก็บสายเรียบร้อยนะครับ ก็นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ คือแต่ตัวล็อกตัวนี้มันจะเป็นตัวเสียบธรรมดานะครับ ไม่มีตัวล็อกออโต้นะครับ ก็คือเสียบเข้าไปมันก็จะมันก็จะแน่นๆนะครับ ก็ร้อยสายปกติครับ ตัวนี้ก็มี safe เหมือนกันนะครับ ระบบไกชุดเดียวกันครับผม ชุดเดียวกับตัว ทุกตัวนะครับ มี สี่พัน ห้าพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย ระบบไกจะเป็นชุดเดียวกันนะครับ ขึ้นยางเสร็จแล้วขึ้นยางนะครับ นี่คือ นี่เรา safe ไว้แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ อ่ามายิงครับ ยิงเป้าอยู่ในน้ำนะครับ ก็เล็งเล็งรางนะครับ เล็งตามรางนะครับ เออ โอเค นะ ยิงเสร็จก็ถอดดึงออกมาครับ ดึง แล้วเก็บ ครับดูระยะประมาณสิบเมตรนะครับนี่ นี่ครับผม เป้าครับ เข้านะครับ ทะลุ ก็ ก็มีปกติก็ยิงยิงปกติครับ ยิงเหมือนเหมือนกัน ราคา สามพันห้าร้อย กับ สี่พัน นี้จะเล็งรางเหมือนกันนะครับ ก็ใช้เล็งตามรางเอา ระบบไกก็เหมือนกันทุกตัวนะครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ โอเค พบกันคลิปหน้าครับผม